ชีวิตของคุณเนี่ยที่ไปไม่ถึงไหนเพราะว่าคุณทำอะไรแค่พอผ่านค่ะ แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ เวลาที่คุณนะคะ รู้สึกว่าอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าในชีวิตของคุณนะคะ แต่ว่าคุณกลับเลือกที่จะทำงานแบบส่งๆทำงานแบบโลกๆอ่ะคุณเข้าใจไหมเวลาที่คนอื่นเขาได้รับงานหรือว่าทำงานต่อจากคุณเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณอ่ะเป็นคนที่ทำงานแบบ ทำไปทำไปอย่างนั้นนะไม่ได้ตั้งใจทำนะคะ ไม่ได้แบบว่า มีแบบเก็บรายละเอียดนะคะ หรือว่าตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นค่ะ และมันทำให้อะไรรู้ไหมมันทำให้คุณเนี่ยตัดโอกาส ต่างๆที่สมมติว่าหัวหน้าคุณลองเทสงานเล็กๆให้คุณดูแล้วคุณก็ดันทำงานที่แบบดูงานเล็กๆยังทำไม่โอเคอ่ะเขาก็จะไม่กล้ามอบหมายงานใหญ่ๆให้กับคุณดังนั้นนะคะถ้าคุณอยากจะมีความก้าวหน้าในงานนะคะแล้วก็มีโอกาสในการงานมากขึ้นนะคะคุณจะต้องทำงานชิ้นนั้นเนี่ยให้เหมือนกับงานชิ้นนั้นเป็นงานชิ้นสุดท้ายที่คุณจะได้ทำนะคะและนี่นะคะก็คืออาหารสมองสองนาทีนะครูเชื่อว่าถ้าคุณแค่เปลี่ยนความคิดทำงานที่คุณได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดนะคะเพียงเท่านี้นะคะชีวิตการทำงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวของคุณนะคะก็จะดีขึ้นนะคะประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะและถ้าคุณสนใจอาหารสมองสองนาทีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ